สวัสดีครับเพื่อนๆครับกับอีกหนึ่งวันครับวันว่างๆของ ตะเปียกนะครับ พอดี วันนี้พี่ต้องกับพี่สารเขาก็หยุดนะครับก็เลยชวนกันไป งมหอยแครงจับปลากันที่ วังนาแจ๊คครับครัวลุงแถมเทียนทะเล25นะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปรับพี่ต้องกับพี่สารอยู่เดี๋ยวเจอกันครับที่เทียนทะเล25โอเค
พฤษภาวันที่1
เมษาพฤษภามันยังโอเคพี่
นั่นมันไกลเกินนะพฤษภา แต่พี่นพดูให้ดีกว่า
มันนานเกิน
ตรงกับอาทิตย์จะไปเสาร์อาทิตย์นะสวยไปเสาร์อาทิตย์อะ
ใช่
ไปเดินทางวันศุกร์อะ
นี่โอ้โหลงน้ำมันต้องมีของเย็นๆกินหน่อยไป
ถ่ายรูปเลย
ให้เรามาจับปลาได้ครับ
เราไม่ได้มาแจ้งความนะครับอันนี้เรามา งมหอยนะครับ
อันนี้
มาวางตะคัดปลาหมอสีนะครับปลา
นี่เราเข้ามา
หมอคางดำ
สอนอเทียนทะเลเลยนะเนี่ยพี่รู้จักคนคนนี้
ผมรู้จักครับรู้จักสารวัตรรู้จักรองผู้สารวัตรรู้จักพล
รู้จักหมดครับมีเรื่องแถวนี้ไม่ต้องกลัวบอกพี่ต้องได้
ตำรวจรู้จักหมด เพราะว่ามันมีป้ายอยู่มีชื่ออยู่มีแปะอยู่ไม่อ่านได้ครับผมรู้จักหมดแค่เราขึ้นไปอ่านนั่นเอง
เราแค่ผ่านทางสอนอเทียนทะเลครับเข้าไปเลย
ตรงนี้ด้วย
นี่สองวังแล้วครับนี่วังนี้กับวังนี้
แต่พ่อก็จะมากใครมาไอ้สัตว์ โจทย์ที่ไหนมาวะ
เตรียมงัดลูกซอง เตรียมขึ้นลำรอแล้วมา มึงหยุดอยู่ตรงนั้น
พี่สารก็จะมาจับปูโอ้โหบานเบียงปูอ่ะนี่อยู่ว่าไม่รู้นะ
พนักงานต้อนรับของเรามีเยอะโอเคนะเรารู้จักกันแล้วเรารู้จักกันแล้วไม่กัดเดี๋ยวขอนั่งก่อนเดี๋ยวจะมาหาปลาหาหอยกินหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวมีไก่ให้กินเดี๋ยวมีไก่ให้กินนี่น้องเข้ามาต้อนรับอย่างเป็นมิตร ยิ้มหน่อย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 จูยูโอ้ดีใจดีใจพอมาหาแล้วเรามาน้องเขาดีใจ ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมางมหอยแครงนี่ข้างสอนอเทียนทะเลเลยเพราะว่าไม่รู้รู้จักกันรู้จักกับตำรวจนะครับงมได้เลย <laughs> เดี๋ยวงมเสร็จเดี๋ยวเข้ามาทักทายเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับ <laughs> ให้พี่ต้องเคลียร์ทางนั้น ดูครับข้างสอนอเทียนทะเลเลย หน่วยขนาดติดกับสอนอนะบางทีมันยังขโมยใช่ป่ะ มันเอาทุกอย่าง <laughs> นี่
โมดึกๆไปตี 2 ตี 3
อ๋อมันมาขโมยตอนดึกๆเหรอ โอเค ถ้ามีปัญหาอะไรให้มาเคลียร์พี่ต้อง เอายศพันเอกมาเคลียร์นะ ไม่ต้องได้สิบได้จ่าไม่ต้องเอามาเอายศพันเอกมา เดี๋ยวตอนนี้เราก็ดูรอก่อนรอนะแจ็คก่อนนี่เราจะลุยกันวังนี่แหละ <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะล่ากันเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ มาครับได้เลิกได้ยามลงน้ำแล้วเดี๋ยวนี่เราจะลงข่ายกันนี่เดี๋ยวจะรู้ว่าได้ไม่ได้เดี๋ยว
ไปแล้ว
มือใหม่กันทั้งนั้นลงข่าย
โลหิงญา
พี่สารไปทางโน้นเดี๋ยวผมจะลงเอาโฟมลง ได้เวลาแล้ว เอาละ วันนี้ฟรีสไตล์ไม่วันนี้เราเปลี่ยนสไตล์นะจากตกกลายเป็นลง เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้น นี่เราเริ่มรู้งานแล้วพี่สารเริ่มเป็นแล้วนี่เราต้องปักหลักจากโน่นครับแล้วเราก็ขึงพืชไป โน่นไป แล้วเราก็มาคอย ไม่จม นี่ เดี๋ยวเราก็มาดูผลประกอบการกัน เดี๋ยว แป๊บแป๊บก่อน นี่เดี๋ยวเรา สักพักแล้วก็ไปเก็บนั่นแหละ
เอามาทางนี้เอามาทางนี้เอามาทางนี้
ฮะ ไม่เขาบอกให้เย่ๆไปขึ้นบนข้างบน
เดี๋ยวตีกวาดเลย
เหรอ
ตีกวาดเลย
เราต้องเน้นภาพที่สวยงามนี่
ไงมาแล้วนู่นนะ นู่นนะเห็นไหมนะ
ฮะ
นู่นไง
อู้ยลึกกว่าทั้งเนี้ย
นู่นนะเห็นไหมนะ
ตะลิ่งมันลึกอ่ะ
นู่นนะเอาแล้วนะ
ไหน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปปลดได้ให้มันติดก่อน
ยังไม่ต้องรีบ
พี่ตีไซโค้งมาทางนี้ดิ เนี่ยขึ้นมาข้างบน
เอาปลามันร้อนแล้วมันก็อยู่ข้างล่าง
ผลประกอบการของเราติดแล้วแต่ เอ้าเฮ้ยตะขากระมังนี้
กระมัง
อุ้ยลึกอ่ะ
น้ารีบปล่อยลงมาคืน
เดี๋ยวเอาดึงมาก่อน ดึงมาก่อนสิ ดึงมาไปมัน
น้ารีบปล่อยออกมาเกินค่อยๆปล่อย
เหรอ เอาใส่นี่ก่อน
เดี๋ยวปลามันพันไปทั่วเราต้องเคลียร์
โอเค โอ้ happy จริงไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศ เอาไปแล้ว เดี๋ยวถ้าโทรศัพท์ตกน้ำคลิปไม่จบอย่าว่านะพอดีตอนนี้กำลัง โอ้โหเล่า
เมาแล้วชอบเสียงดังอีก
นี่ เอาละ
เนี่ยปกติผมต้องกดตามหลัง
เหรอแล้วขณะนี้เราได้โอบล้อมคุณไว้หมดแล้วทางนู้นนู่น นู่นตุลิงตุลิงตุลิงนู่น
ได้ล้อมไว้หมดแล้ว
ได้ล้อมคุณไว้หมดแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการปลด นี่ ผลประกอบการดิโอ้โหมึงเศษ ยังไม่ต้องอาปากร้องครั้งทำเสร็จนู่นตัวทั้งโอ้โหเดี๋ยวนะ
จำไม่ได้แล้วเที่ยวที่แล้วกดไงวะกดง่ายๆ
นี่ ปลดก่อนปลดก่อนปลดก่อน
แล้วกด
สำเร็จแล้วปลดได้ตัวนึงแล้วโอ้โหปลดยากมากเพิ่งรู้ว่างานวางข่ายมัน พิถีพิถันดูดิ ตัวนึงแล้วเริ่มคล่องเริ่มคล่อง นี่ ตัวที่สองตัวหนึ่งผ่านไปตัวที่สองที่สามโอ้ยสองตัวด้วยนี่ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้อง ปลดแบบ เดิมๆหลักสูตรเดิม นี่หูไซส์เป้งๆเลย อ้าปากด้วยช่วยด้วยบอกฝันเผื่อมันจะช่วย เป็นอุ้ยเฮ้ยเอาเว้ยจะหลุด มึงมัน alien species อุ้ย จะหลุด เดี๋ยวอุ้ย หลุดเลย หลุดพอดี นี่ น้องแมงกะพรุน
ตายไหมน่ะ
ไม่ตาย
ปล่อยไหม
เฮ้ยแมงกะพรุนไฟหรือเปล่าเป็นตาตาเป็นจุดๆแบบนี้
ไม่ ครับคุณธรรมดาครับไฟสีดำ
เหรอ เหรอโหนี่ น้องกับแมงกะพรุนเดี๋ยว
แต่ไม่ตายใช่ไหม
ยังเดี๋ยวปล่อยเขาดีกว่าไปอยู่ทางนู้นไปตะแวว อย่ามาเกะกะ
แมงกะพรุนกรุงเทพก็มีแมงกะพรุนนะ
<laughs> นี่ดู นู่นพี่สารตีโอบล้อมไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวคราวนี้เราเตรียมปลด นี่รอบแรกพอได้ก็เป็น10นี่โอ้โหเดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อนพักกินข้าวก่อน โอ้ปลดปลามันเลยเนี่ยคางดำทั้งนั้น alien species นะครับโอ้โหต้องโดนโอเคเดี๋ยวพักไปกินข้าวก่อน ฟังก่อน
เขาจ่ายเท่าไหร่
เอางี้ดีกว่า
กว่าเขาจะได้เข็มกัดเขาจ่ายเท่าไหร่
เอางี้ก่อนพ่อ ผมไม่ออก
นี่
อ๋อ
จากบ้าน
พักกินข้าวเที่ยงดูมีทั้งส้มตำ
แน่นอน
มา
มีทั้งไก่นู่น
ของมา
หมูทอด
แต่กินไม่เถอะเพราะต้องมาติก กลัวอะไรมัน
เอาจริงโอ้ยแล้วเนี่ยหนาวก็หนาวเย็นแอร์เย็นชิบหาย
ถ้าเองดูสองอย่างนะมันจะจบมันจะมีข้อหัวข้อ
ครับหลังจากอิ่มข้าวเที่ยงแล้วลุยต่อเนิน เดี๋ยวเราล่องเรือทางนี้ก่อนเรือโฟม ครับ เอาทำไมมันหมุนติ้วๆรู้ป่ะหมดตะหน่อยเยอะจัง เดี๋ยวคราวนี้เราเช็คดูหอยแครงก่อนว่าตัวไซส์ขนาดไหน ว้ายยังเล็กอยู่เนี่ยนี่เรางมหอยแครงถ้าตัวมันไม่โตก็ปล่อยครับเดี๋ยวเราลองหาอุ้ยเยอะ อุ้ย นี่ น่าจะสองแล้วนะ เดี๋ยว มันก็จมขี้โคลนนะดิ นู่นน่ะ แต่ตัวมันยังไม่โต เดี๋ยวงมให้ดูเฉยๆครับเดี๋ยวจะปล่อยแหละเพราะว่าตัวมันยังไม่โต อุ้ยเยอะอ่ะ ดูดิ หอยแครง นี่เดี๋ยว โอ้ยดูเนี่ยบานเลย เฮ้ยอย่างนี้เหยียบอย่างนี้มันก็จมน้ำหมดเลยดิ ดูดิ บานเลยโอ้โหเพิ่งรู้นี่นะครับ วิถีชีวิตนี่เดี๋ยวไปปลดปลาก่อนงมหอยแครงไปด้วยปลดปลาไปด้วยโอ้ดูดิบานเลย ดูดิ เยอะจริงๆอุ้ยตัวใหญ่ อู้ ดู ตัวเป้งๆโอ้ไม่ตัวใหญ่มาก ก็เลี้ยง
ว่าคนชายเต็มที่แล้วนะเนี่ย
โอ้ โอ้ บาน เต็มเลย โอ้เต็มเลย เต็มเลย โอ้โหหอยแครงก็ตอนไหนก็ได้เดี๋ยวไปปลดปลาก่อนไปกำจัดไอ้คางดำก่อนเพราะว่ามันเป็น alien species ต้องกำจัดมันให้หมดอย่าให้มันเหลือซาก ไปไป ไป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  โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย เดี๋ยวหอยแครงงมทีหลังเดี๋ยวเอาปลาก่อน เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะย้ายวังย้ายบ่อไปทางบ่อนู้นมีเจอแน่นอน เราเป็นหน่วยกำจัดคางดำ ต้องกำจัดที่สิ้นซาก เพื่อนๆคนไหนตกได้หรืออะไรจะปล่อยนะครับคือมีความผิด จับได้ตกได้กินให้หมดกินไม่ให้มันเหลือ เอาละ
ไม่เนี่ยติดแล้วนะโชว์หัวเลย
ติดตามหลังติดตามหลัง
นะ
เนี่ยติด
มุดผ่านอุโมงค์สามมิติ
ดูหนังมากเลยเนี่ย
หนักมากไปแล้ว
กำลังจะผ่านลอดทะลุมิติใช่ไหม
ไปพี่ไปก่อน
กำลังจะต้อง
ไปแล้วไปว่าไป ตามไปตามไป เราตามไป นี่ ว้าว สวยงาม เฮ้ยเรือติดไปไม่ได้โอ้ยเดี๋ยว โอเค ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ต่อไปดิ มันไม่ไปอ่ะ
ไปทางไหนพ่อ ไปทางนี้
เอาไว้ติด ติดติด
ผมไปทางไหน
ไปต้องใช้
นี่เดี๋ยวปักหลักแถวนี้แหละ
โอเคเอาละเรามาวางนี่แล้ว
ข้ามโง่กัน
ลุย
เออไปตรงนี้แหละ
มาเดี๋ยวคราวนี้เขาให้เรางมหอยละเดี๋ยวเราตะกมงมหอยแล้วคันนี้ เดี๋ยว มันต้องมีสองมืองมอ่ะ เดี๋ยว พี่แม่งได้เนี่ยเอาละเก็บก่อน เดี๋ยวงมหอยไปก่อนหุ้ยตัวใหญ่ หุ้ยหอยกาบกี้อู้ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ เอาสัก3 โล โอเคพอกินได้ไซส์ขนาดเนี้ย
เตรียมตัวกดเลยนะวังนี้
นี่ โอเคไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่อุ้ย ปลาไม่กระโดด
นะบอกไว้ก่อนนะ
เหรอ เดี๋ยวเราไปช่วยเขาปลดปลาก่อนงมหอยด้วยช่วยปลดปลาด้วยไป ทางนี้มาทางนี้ ทางนี้
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวผมไล่ทางพิสารดีกว่าไล่มา โอ้หอยเยอะมากแต่ตัวยังไม่โต เต็มเลย แม่งหน้าสถานีตำรวจด้วย <laughs> เราไม่ได้มาขโมยดูตัวเล็กเยอะแยะ มันไม่เจอตัวใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยตัวขนาดนี้ก็โอเคแล้ว อุ๊ยดูดิ โอ้ยปลดปลาดิวะ หอยมัน นั่น ได้แป๊บเดียวก็ได้แล้วงมหอย ว้าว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 เป็นไง มึงเป็นไงห้าวนัก ต้องลงกระทะให้หมดนี่โอ้โหดูตามเข้ามาแป๊บเดียวเป็น20ละเฉพาะตะเปียกคนเดียวหนูบาน หอยแครงกับบัตรไทย นี่ต้องเขาลากหนีจังเลยป้าแล้วโอ้โหดูเอาไป
ปลาร้าก็ทำไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะ
ดูไหนดูดิโอ้โหดูกระจุกนี่ ดูมัน โอ้ โอ้ ดูมัน โอ้ย ชักเหนื่อยแล้วดูดิ โอ้ตายตายเฉพาะกระมังนี่ก็ โอ้โห เป็นที่ประมาณสัก10 กว่าโลน่าจะได้แล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ย พอหรือยัง
ผมหอย
โอ้โห ดูดิเนี่ยโอ้ยตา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 ยจริงๆนะตรงนี้มา ดูดิมันก็ติดไม่เลิกโห มันอยู่เป็นนิคมอุตสาหกรรมเลยเนี่ยดูดินู่นน่ะ นู่นน่ะ ไม่ช่วยยังไงก็ไม่ช่วย help me help me นู่นน่ะโอ้โหขี้เกียจ ดู ปลดล็อตนี้เสร็จก็คงจะต้องพอแล้วดูดิไม่ไหวโอ้ยยาวยาวยาวเอาเก็บไปก่อน โอ้ยตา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 ย แต่ตอนนี้เรากำลังงมหอยกลับแล้วเพราะว่าโอ้โห ดูคางดำแล้วหอยแครงนู่นบาน นี่ของพี่สารดูของตะเปียกโอ้โหนี่เป็น20 โลนะเนี่ยดูหอยแครงแล้วก็งมไปเรื่อยๆกันกว่าจะถึงฝั่งก็โอ้ 4-5 โลได้อยู่ ไปงมต่อ เฮ้ย โหตะกี้เรางมเราลากปลาไอ้คางดำไปถึง ริมนู่นครับแล้วคันนี้ขากลับเรางมหอยมาดูนี่เรื่องจับหอยงมหอยตะเปียกก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับนี่โอ้โห นี่ปลา โดนพี่สารก็ขึ้นเป็นหนึ่งเข่ง นี่ครับ เรื่องงมหอยจับหอยนี่ไว้ใจตะเปียกได้พอมีฝีมืออยู่ <laughs> นี่พี่ช่วยด้วย help me help me โอ้ยโอ้ย ตาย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 โอ้ยดูนี่แค่ตะเปียกคนเดียวนะครับนี่ปลาหมอไอ้คางดำโอ้โหนี่เป็นกระมังแล้วของพี่สารอีกของพี่ต้องอีกแล้วของ แจ๊กอีกนี่เรื่องหอยก็ไม่ได้เป็นสองรองใครนะเรื่องจับหอยงมหอยถนัดแหมพอได้พอได้นี่โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปเช็คยอดข้างบนทีนึง สุดยอดสุดยอด หนาว อย่างเงี้ยรสชาติของชีวิต วันว่างๆอยู่ว่างไม่ได้ต้องมีอะไรให้ทำตลอด
ไม่สนุกนะไอ้เหี้ยจะเหนื่อยนะ
นู่น <laughs> จานต้องเขาบอกว่างไม่ได้ต้องให้มีงานทำตลอด
อยากนะเอาให้หายอยาก
ยังไง โอ้ เอานะ
ก็อยากกินหอยปลาหมดนะอาได้
หาเรื่องจริงๆนั่นแหละนี่
อยู่ดีกันไม่ว่า
อยู่ดีไม่ว่าดีดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้โหดูดิอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องเหนื่อย <laughs> โอเคนะเราเป็นหน่วยกำจัดปลาคางดำ ต้องปราบให้สิ้นซากดูดิ เห็นไหม
เกรงว่าจะไม่ง่ายนะ
เป็นไง
เกรงว่าจะไม่ง่ายนะ
ฮะทำไม
<laughs> มันไม่หมดง่ายๆใช่ไง
มันไม่หมดง่ายๆเราก็ต้อง ก็โอเคนะครับเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าก่อนเก็บปลาให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยว เปลี่ยนแล้วจะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเดี๋ยวจะสรุปยอดให้ดูโอ้ยงานเข้างานเข้า <laughs> โอ้โหดูหอยแครงลากมาอีกดูเป็นกระจุก
เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวไปเกียงแล้วเอาหอยกระพงออกก่อนแล้วก็ชั่ง แล้วพี่หลานนะแล้วชั่งแล้วหันไปเท่าไหร่
ตาช่างอยู่ก็บ้านผมไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ
เออ
ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ happy happy อยู่ได้ลงน้ำลงข่ายดักปลาคางดำแล้วก็งมหอยแครงก็พอได้อยู่ <laughs> หาเรื่องที่ต้องมีงานต้องทำนะครับเอาไปก็โอเคแล้วก็เอาไปทำกินแหละคางดำนี่เป็น alien species เราต้องกำจัดมันให้หมดครับเดี๋ยว โอเคนะครับเดี๋ยวเก็บปลากันเดี๋ยวคงจะต้องขอตัวกลับก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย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 